บัวขาวควรแพ้หรือชนะเปโตรเซียน
Han är champion i Europa. Han vet hur det är.
Han var med där, italienaren.
สองคนนี้ได้รับการยอมรับในด้านคิกบ็อกซิ่งในช่วงที่บัวขาวยังหนุ่มแน่นณนาทีนั้นหาคนต่อกรยากจริงๆเปโตรเซียนใครก็เอาเขาไม่ลงเช่นกันผู้ชนะก็คือ นี่คือคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งครับ บัวขาวนวมสีแดงณช่วงเวลานั้น นี่อาจเป็นสองคนที่เก่งที่สุดในด้านคิกบ็อกซิ่ง ถีบขึ้น จะกวาดนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็น ใช้บัตรแล้วก็ตามด้วยเตะถีบไป วางซ้ายของเปโตรเซียนนี่หมัด
Räcker alltid ur det på något sätt.
Ja,
ต้องระวัง หมัดซ้ายของเปโตรเซียนเนี่ย
han träffar det är, det är boxningen alltså.
เผลอเผลอเป็นอย่างเงี้ยเผลอเป็นเจาะเผลอเป็นเจาะ
Vänstern där.
บัวขาวสวนเตะขึ้นมา
Duktig mot de duktiga. Och han kan vara...
เปโตรเซียนที่ เผลอจิ้ม
Som, som man behöver för att vinna.
นี่ไง
Ja.
Han kan höja växeln när, när det...
หลายคนโดนน็อก กับพร่องเงี้ย บัวขาว
Ser vi kling.
ปกติ แล้ว
Han glider undan fint och sätter ett knä.
ล่อคนอื่นด้วยการ เตะเปรี้ยงเตะเปรี้ยงแต่เจอเปโต รเซียนเนี่ย
Buakaw lägger in sig i
ดู ว่า
ett läge lite närmare italienaren.
จะเอาอยู่ไหม
Ja.
Det är väl det att Buakaw känner att han är lite snabbare.
บัวขาว เตะนี่ไงสวนคืนด้วยหมัดเปโตรเซียน ออกซ้าย
Men jag ser så han slår en jätterak och fin.
บัวขาวจะบัดขวาแล้วแทงเข่า
Ja, vad domaren säger.
เปโตรเซียน
Här kommer den här vänstern igen.
อัดไป บัง
Klart.
เตะบังสวนคืนด้วย หมัด
Det finns ju en anledning till att han är Europamästare.
Ja.
ทะเลาะจริงๆเปโตรเซียนนี่
Får se hur det går.
โอ้บัวขาววางสวย
Bara sparkar över armarna här.
อาจจะติดแขนบ้างอาจจะติดบังบ้างนะครับ แต่ก็ งานถนัดบัวขาวที่เจาะ
Tar väl Buakaw kanske en rond eller två från med hur italienaren fightas.
วางขวา ไปเปโตรเซียน หมัด
Lära sig se hur slagen kommer
บัวขาววางขวา เปโตรเซียนสวนคืนด้วยหมัดนะครับ
innan han vågar dra på riktigt fullt ut. För det
วางคืน ไป
han vill inte åka hem till Bangkok utan det bältet.
หลบ บัวขาวตามเตะ
Då blir han liksom inte populär på sitt.
ขาแล้วก็ตามด้วยหมัดทีหนึ่ง
Applåderar publiken.
ต่อยคืน เปโตร เซียน
Lite spännande.
ต้องรับก่อน บัวขาว
Lägger det på rätt ben.
มา อืม อืมไม่ล้ม
Upp de här killarna.
Ja.
บัวขาวร่วมหมัดแล้วก็ตามด้วยเข่าเปโตร เซียน
Det, det tyder ju på att italienarna är ganska duktig på
ถีบ
Ja.
ยับ
clinch alltså.
บัวขาวสวนด้วยลูกเตะเนี่ยขวายังไม่โดนครับ ต่อยไป เสียเหลี่ยมไป วางขวาโอ้ยแต่สวนคืนด้วยหมัดนะ วางไป กวาดครับ
Ja, där.
Att,
นี่ซ้าย ขวาตามด้วยหมัด
hörru grabben,
Ja.
หลบโอ้ โห
ronder man försöker vinna stort och får se samma här.
บัวขาว วางไปติดกาด วางคืนไปก็ ติดบังบัวขาวเช่นกัน
Kanske till och med från båda. Men det hade varit roligt om de ökar på tempot lite grann.
บัวขาววาง ขวาแต่ก็นี่ก็ สวนคืนด้วยหมัดอีกครับ พอบัวขาว
Italienarna sparkar rätt så.
เตะเนี่ยเนี่ย เขาจะสวนอย่างเงี้ย
Oj, där satt en riktigt hård.
บังเห็นไหมดีที่ บัวขาว
Så det är ingen walk in the park för Buakaw det här inte.
หลบทัน
Nej, nej, nej.
ถีบมาเปโตรเซียนถีบคืน บัวขาวนี่ สองที วางซ้ายไป
Men eh,
แล้ว วางขวา
kommer de snabba sparkarna
โอ้ดึงหลบแล้วก็ แทงเข่า
Nej, om de får möta någon,
วางขวา
någon pajas som inte kan
แต่เป โตรเซียนได้สวนครับ
svara upp till hans.
แล้ววางขาโอ้ยคนละทีเอาดิถีบไป มาดิ
Ja.
i alla fall. Och det är ju det att eh, det är klart att man vill minska effekten av det.
บัว หืม โอ้โหจะ
Nej, nej, nej.
ไม่ได้ครับ วัด ยังไม่
Italienarna klarar det riktigt.
ล้มอีก นี่สวนลำตัวทีหนึ่งแล้วกอดเลยบัวขาวแทงเข่าทีหนึ่ง
Oj.
แล้วก็ล้มไป
Det tänder till lite grann nu.
โอ้โหโดนครับ บัวขาว
Borde göra det.
บัวขาวจะกวาดแต่ไม่ล้มครับนี่หัวสองทีอันนี้ก็จะสวนคืนด้วยหมัดนะครับเปโตรเซียนแต่ว่าแกบัวขาว
Får
หลบดีครับระบบป้องกันตัวยังดีเยี่ยมอยู่
sig så är ju...
บัวขาววางขวานี่นะเขาสวนนะครับ
Sätter han en bra match.
ติดบังต่อยไป
Ja.
เตะคืนดึงแล้วสวนโอ้โห ดึงสวยมากครับ
Nu tror jag att han måste speeda upp.
บัวขาววางขวา
Och italienarna har nog fått till med den här
ไม่เตะไปติดบัง เตะไปติดขา
bakre vänstern. Och sen
สวนคืนเปโตรเซียนบัวขาวเตะไปก็ติดบังอีก
träffar italienaren och det är
Ja.
โอ้ยวันทู
riktigt bra poäng.
Ja.
บัวขาวก็หลบดีครับ
Poäng här italienarna. Han blockerade Buakaw gör.
Ja, det gör han.
โอ้ยระบบป้องกันตัวดีเยี่ยมทั้งคู่อ่ะ
Självförtroende.
Absolut.
ฉีไปบัวขาวมาก็ติดบังอีก
Han tagit för lätt på den här matchen.
โอ้ยเตะขา
Ja, det tror jag.
บัวขาวเตะขาคืนตามด้วยหมัด
Ja.
แล้ว
Ja, du ser.
ล้มไป วาง ขวาติดบังอีก
Buakaw måste börja träffa
วางซ้ายติด บังเหมือนกัน
för uh, hela tiden nu i den här ronden i alla fall.
มา จากมาอุ้ยสวย
Oj! Buakaw visar ju domarna att han har kontroll över situationen här.
งามเลยโหเทคนิคของเขาเนี่ย ดีจริงครับเปโตร เซียนเนี่ย
Träffar Buakaw både med uppercut och rakt.
บัวขาวเอ้า
Där kastar
ล้ม
Italienaren.
han har tappat respekten.
วางซ้าย
Jag tror det är det.
บัวขาว ดึงต่อยไม่โดน
Han har, han har släppt det. Han var spänd där första ronderna.
อ่ะล้มไป
Nej.
เปโตรเซียนอุ้ยสวนคืนด้วยหมัดคือเขาไม่กลัวบัวขาวเตะเนี่ย
Nej.
เขารออยู่เนี่ยเขากะจะสวนด้วยซ้าย
Riktigt vass motstånd.
เตะมาติดบังเตะไป
Här sätter han ett riktigt bra, riktigt bra rundspark.
อุ้ย แทง แทงคืนเหมือนกัน
Italienaren svarar med vänstern där.
แทงบัวขาว วางขวาติดบัง
Ge bort någonting i en sån här match. Det är en V M-titelfight.
ต่อยลำตัวสวย
Ja. Ja.
Han skulle satt någon från början.
เตะไป เตะไปเปโตรเซียนก็ติดบังเหมือนกันครับ
Han kommer liksom inte riktigt.
Kolla vad stark han är, italienaren.
นี่ อืม ยก เทเลย
Nej.
โอ้ยโอ้ยหมัดซ้ายของเปโตรเซียน
Riktigt bra.
ตาม บัวขาววางขวาสองที
Ja, det gör det faktiskt.
ซ้ายขึ้นไปทีหนึ่งฮุกไม่ โดน
Han, han, han träffar liksom.
เปโตรเซียน
Buakaws hörna.
Ja,
โอ้โดนเตะ
fixat det.
วางซ้าย
Men, men italienaren är, är riktigt proffsig.
วางซ้าย บัวขาวจะตามแต่ไม่ทัน มา วงใน
Han är så fokuserad på den här matchen.
ซ้ายของเปโตรเซียนบัวขาวจะเตะครับแต่ติดบัง
Glidning av Buakaw.
เปโตรเซียน ตามแล้ว ก็แทงแทงถีบ
Man kan alltid få någon.
เตะ จับไว้ลึกสวน บัวขาว
Han är livsfarlig med boxningen, italienaren.
เตะขาของเปโตรเซียนครับ
Hade jag varit Buakaw så hade jag ökat på
สอยยิกยิก แล้วก็ ลุยกันต่อ บัวขาว
och dratt på allt vad jag
เหวี่ยงลงไป
har. Öppet kort. Men vilken italienare.
วางซ้ายของเปโตรเซียนถีบ
Ja, det är ju det är fantastiskt att matcha de här så jäkla bra alltså, i hela
บัวขาวถีบขึ้น
Ja,
แล้ว
galan.
ยังไง
all heder åt matchmaking.
เตะขา บัวขาวอู้จะหมัดขวาไม่ได้ครับและผู้ชนะก็คือไม่มี
Träffar.
เมื่อจบลงด้วยการเสมอไม่สามารถหาคนชนะได้นั่นก็เป็นเรื่องของกรรมการแต่ถ้าเกิดตามสายตาคนดูคุณคิดว่ายังไงและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม